สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับที่เราเห็นด้านหน้านี้ก็เป็นอาคารสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ นะซึ่งก็อยู่ในโครงการทางคู่ช่วง นครปฐมชุมพรนะในเส้นทางรถไฟสายใต้ สำหรับอาคารสถานีใหม่นะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามีการตกแต่งนะครับแล้วก็ออกแบบในรูปแบบที่คล้ายๆกับอาคารสถานีหัวหินเก่า ซึ่งสถานีใหม่นะครับก็จะอยู่ถัดมาทางทิศใต้ของสถานีรถไฟหัวหินเดิมสถานีเดิมนะครับอยู่ทางด้านนี้ นี่นะ ก็อยู่เยื้องๆกันส่วนทางรถไฟนะครับที่อยู่ในโครงการทางคู่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นทางยกระดับ เพื่อ ป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็ แก้ไขปัญหาการจราจรนะเนื่องจากเมืองหัวหินเนี่ยก็เป็นเมืองท่องเที่ยว นี่นะครับก็สำหรับปัจจุบันเนี่ยอันนี้ผมถ่ายเดือนกันยายน 2566 สถานีนะครับก็ คาดว่า สำหรับ โครงสร้างของอาคารสถานีเนี่ยก็เสร็จเกือบจะทั้งหมดแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดตกแต่งต่างๆซึ่งปัจจุบันนะครับก็ดูนะ นี่นะครับจะมีการทาสี นี่นะครับให้ กลมกลืนกับ สถานีหัวหินเดิม ในส่วนของสถานีใหม่เนี่ยหลายๆคนก็อยากให้ผมมาถ่ายนะวันนี้ก็ เลยมาจัดให้สักหน่อย อาคารสถานีนะครับก็ผสมผสานในรูปแบบของ สถานีใหม่ส่วน การตกแต่งเนี่ยก็ยังคงสไตล์เดิมก็เป็นความคลาสสิกที่ลงตัวนะ <laughs> อาจจะสังเกตนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นที่ทำการสถานีเป็นที่พักคอยของผู้โดยสารส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นชั้นชานชาลาที่ขึ้นไปรอรถไฟ ก็พาเพื่อนๆนะครับมาชมบริเวณด้านข้างนะจะสังเกตได้ว่าโครงสร้างต่างๆของสถานีเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นคอนกรีตแล้วก็เป็นเหล็ก แต่ว่ารูปลักษณ์ก็ยังคงความคลาสสิก นี่นะครับด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นแผ่นกันแดดในช่วงบ่าย บริเวณกลางสถานีนะครับด้านล่างเนี่ยก็มีการติดกระจกแล้ว ก็คงจะทำเป็นติดแอร์นะระบบปรับอากาศ <laughs> ส่วนนี่นะครับด้านล่างนี้ก็จะสังเกตได้ว่าจะมีบันไดเลื่อนขึ้นไปด้านบนชั้นชานชาลา รูปแบบของอาคารเนี่ยก็คงจะคล้ายๆกับ กรุงเทพอภิวัตรหรือว่าสถานีมวกเหล็กใหม่นะที่ผมเคยเห็นมา ด้านล่างผู้โดยสารเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างแล้วเวลารถไฟมาเนี่ยก็จะขึ้นไปรอด้านบน นี่นะครับก็มาชมกันต่อ ทางด้านนี้นะครับก็จะสังเกตได้ว่านะเป็นการออกแบบที่ลงตัวมากนะบริเวณหน้ามุกนี้หลังคาเนี่ยคล้ายกับสถานีหัวหินเก่ามากโดยเฉพาะหลังคากระเบื้องเกล็ดปลา นี่นะครับก็เป็นการออกแบบที่สวยงามผสมผสาน เข้าใจว่าเมื่อทางคู่สร้างเสร็จเนี่ยการเดินทางด้วยรถไฟก็คงจะสะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นก็ถือได้ว่าเป็นการพัฒนานะของการรถไฟแห่งประเทศไทยนี่นะครับ ก็ถ่ายมาฝากกันนะสำหรับสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ ขอบคุณการติดตามจากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ